โอ้โห ทุกคนแมตช์ประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเพื่อนบ้านเราระหว่างเวียดนามกับโปแลนด์เอาเรื่องเลยนะคะ เพราะอะไรคะทุกคนเปิดมาเซตแรกเวียดนามมาดีเลยค่ะ ลงสนามด้วยความมั่นใจ ยิ้มแย้มเอาตรงนะ สไตล์ก็เหมือนการเล่นของทีมชาติไทยเลยค่ะ บอลสูตรเยอะกว่าไทยซะด้วยซ้ำ แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ เล่นแบบม่วนๆ joy ๆ ที่สำคัญนะคะ แอดขอชื่นชมเลยนะ กองเชียร์แฟนคลับสนามภูเก็ตที่เวียดนามแล้วก็โปแลนด์เขาอยู่เนี่ย เฮ้ย เต็มสนามเลย แถมมีการเชียร์หุยน่ารักมากขอชื่นชมนะด้วยความที่กองเชียร์ก็ดีนะ กองเชียร์ก็คือเชียร์ทั้งเวียดนามเชียร์ทั้งโปแลนด์ทำให้การหาของเวียดนามเนี่ยแอดก็มองว่าเขาไม่ได้กดดันอะไรเลยนะคะ ในการเล่นรู้สึกได้ว่าทำให้สุดไปเลย แข่งกับระดับโลกอันดับ 3 ของโลกแบบนี้อย่างโปแลนด์ก็ใส่ให้สุดไม่มียั้งมันทำให้เซตแรกของเวียดนามเนี่ยชนะโปแลนด์ 25-23 ค่ะทุกคน คือไม่รู้ว่าโปแลนด์เกิดอะไรขึ้น ลองเชิง ลองทางของเวียดนามหรือเปล่าว่าเขาจะมาแนวไหนนะคะ เพราะอะไร พอมาเซตที่ 2 ปุ๊บตาลปัตรกับตาลปัตรพลิกหน้ามือเลยค่ะ เวียดนามคือหน้ามือเป็นหลังมือทันทีนะคะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยทำไปได้แค่ 10 คะแนน โปแลนด์ชนะในเซตที่ 2 25-10 นะคะ เวียดนามก็เป๋ไปเลย ทางโปแลนด์ก็ปรับระบบทีมมาดีกว่าเดิมในเซตที่ 2 ด้วยความแบบสดิเซียสก่อนนะลุกขึ้นบล็อกทุกอย่างชัดเจน เวียดนามก็สู้ไม่ได้นะคะในเซตที่ 2 พอมาเซตที่ 3 ค่ะทุกคนแอดว่าเวียดนามทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะในช่วงต้นเซตก็คือคะแนนเนี่ยไม่ได้ห่างกับโปแลนด์มาก 9-13 แบบนี้ถือว่าโค้ชเหงียนต้นเกียรติก็ปรับรูปแบบเกมมาดีเน้นบอลเร็วให้กับสาวบิสทุยมากยิ่งขึ้น ขนาดแอดโพสใน Facebook นะคะแบบเรียลไทม์เนี่ยในเพจ PlernVolleyball นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลจะบอกเลยว่าขนาดไม่มีตู้เย็นนะเนี่ยยังได้เซตจากโปแลนด์มา 1 เซตสไตล์การเล่นของเวียดนามแอดบอกแล้วนะคะไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่เลยที่สำคัญบอลแรกเวียดนามมาดีนะคะรับบอลแรกของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟของเซเนสกาเซเตเซียสกอนลุกต่างๆรับบอลแรกเข้ามือเซตอย่างโดนทิลัมโอนหลายลูกมากแต่ด้วยไปเจอหน้าบล็อกใหญ่ระดับโลกแบบนี้สูง 190 หลายคนของทางโปแลนด์แบบนี้การตบของเวียดนามก็ต้องเล่นหลากหลายหน่อยละค่ะแล้วก็เล่นยากมากทำให้เซตที่3นะคะทางโปแลนด์ก็เอาชนะเวียดนามไปตามคาดค่ะ 25-12 คือคะแนนก็ถือว่าน้อยแต่ว่าเวียดนามก็ยังบล็อกได้1นะทุกคนทางโปแลนด์บล็อกได้ 4 แต่ว่าเกมบุกเวียดนามแทบจะไม่ได้เลยนะคะคือเกมบุกถูกสกัดกั้นหมดเลยแหละค่ะเซตที่ 4 ไม่ได้ง่ายสำหรับโปแลนด์เลยนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยตอนแรกเวียดนามก็นำโปแลนด์ในช่วงต้นเซตนะคะทำให้โค้ชลาวาลินี่เนี่ยต้องขอเวลานอกเพื่อไปปรับรูปแบบเกมสุดท้ายนะทุกคนเกมเนี่ยมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆแบบคะแนนแต้มต่อแต้มเลยค่ะ 10-10 11-11 มาถึงแบบนี้แล้วไว้ใจใครคะก่อนนะลุกค่ะหรือว่าพี่สาวแคนตาลูปบอลเร็วมาฉ่ำคนสูง200กว่าเซนใครจะรับได้คะแฟนๆวอลเลย์บอลบอกว่าเซตแรกที่ทางโปแลนด์ให้เซตเวียดนามไปเนี่ยโปแลนด์เล่นไม่ดีเลยอย่างที่แอดบอกนะคะ โปแลนด์เขาลองเชิงค่ะ ดูเชิงของทางเวียดนามว่าจะเล่นยังไง พอมาเซตที่ 2 เซตที่ 3 และเซตที่ 4 จัดเต็มเลยนะคะ คะแนนเวียดนามนี่น้อยนี่สะกิดใจค่ะ เวียดนามด้วยส่วนสูงแล้วก็หุ่นตัวเล็กแบบนี้นะคะ พอมาเจอโปแลนด์นี่สาวร่างยักษ์บวกกับพลังมหาศาลก็ผ่านได้ยากค่ะ เปอร์เซ็นต์ชนะของ FIVB ที่คาดเดามานะคะโปแลนด์มีโอกาสชนะ 97% เลยนะคะ เวียดนามชนะเพียง 3% เท่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงต้นต้นเซตนะคะ สักประมาณคะแนนที่ 10 ถึง 11 เนี่ย เวียดนามกับโปแลนด์คะแนนเท่ากันนะคะ แต่ด้วยพละกำลังแล้วก็กลยุทธ์ทางเทคนิคการเล่นของทางโปแลนด์เนี่ย โปแลนด์ก็คะแนนไหลไปเรื่อยๆจนเวียดนามตามไม่ทันเลยนะคะ คะแนนไปถึง 18-13 ช่องว่างห่างมากขึ้นเซตที่ 4 นะคะ ลาวาลีนี่เนี่ยมองว่าทางเวียดนามน่าจะตามโปแลนด์ทันนะคะ ส่งใครลงมาคะสมาเซกค่ะ ส่งสมาเซกพี่ใหญ่ลงมาเลยนะคะ แต่คะแนนของเวียดนามทำได้ดีนะคนในช่วงท้ายเซตเนี่ย โปแลนด์คะแนน 21 เวียดนาม 17 ช่องว่างแบบเหลือ 4 เท่านั้นนะถือว่าเซต 4 เวียดนามก็สู้สุดใจไม่ยอมให้โปแลนด์ปิดเซตแบบง่ายๆ ปิดแมตช์แบบง่ายๆนะคะสาวเวียดนามนี่หัวเปียกเหงื่อเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวหลักของทีมชาติเวียดนามก็คือโฟทีค่ะ สุดท้ายนะในเซตที่ 4 ทางโปแลนด์ก็เอาชนะเวียดนามไปได้ค่ะ ด้วยสกอร์ 25-23 นะคะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเวียดนามจะเอาเซตโปแลนด์มาได้ 1 เซตทุกคนรู้ไหม การที่เวียดนามได้เซตจากโปแลนด์1เซตเนี่ยคะแนนเวียดนามถูกลบแค่ 0.01 เท่านั้นนะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ คือโค้ชเหงียนตวนเกียรติก็คือได้ประสบการณ์ได้ทั้ง การดูเกมของทีมระดับโลกแบบนี้ แถมคะแนนถูกหักลบแค่ 0.01 เท่านั้นนะคะทุกคนโปแลนด์ให้เซตเวียดนามไป 1 เซตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เวียดนามคงดีใจมากเลยค่ะ ได้เซตจากยักษ์ใหญ่แบบนี้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยใจหายนะคะ นึกว่าเวียดนามชนะโปแลนด์ในเซตแรกแล้วแบบโอ้โหเซตที่ 2 เซตที่ 3 เวียดนามจะชนะได้นั่นแหละค่ะลาวารินี่ไม่ปล่อยค่ะ ปล่อยให้เซตเดียวลองเชิงเท่านั้น ใครได้ดูแมตช์โปแลนด์แข่งกับเวียดนามบ้างเวียดนามฟอร์มเป็นอย่างไรคะม่วนๆ joy ๆไม่ค่อยเครียดหรือยังไง หรือโปแลนด์เล่นไม่ดีในเซตแรกเล่าสู่กันฟังค่ะ เมื่อโปแลนด์ชนะเวียดนามแฟนๆวอลเลย์บอลก็ดีใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ก้านไม้หอมตัวนี้แบรนด์จากสัญชาติฝรั่งเศสคามาคาเมตถ้าไปอยู่ในบ้านของแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะแอดว่าจะชื่นใจแล้วก็สนุกกับการวอลเลย์บอลมากยิ่งขึ้นค่ะ